สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ในคลิปนี้ วอลเลย์บอลหญิงลีกสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้จบไปแล้วในนัดล่าสุดนะครับ เจเจนุศราต้อมคำนี่คือโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และก็มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ มีช็อตสวยๆเด็ดๆหลายช็อตมากๆ แล้วก็มีการทำแต้มของเจเจด้วยนะครับในแมตช์นี้ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับทางซานดิเอโกโมโจของเจเจเนี่ยสโมสรของเจเจก็ได้ไปเยือนสนามแข่งของทีมนี้เลยครับโอมาฮาซูเปอร์โนวาทีมแกร่งหัวตารางทีมหนึ่งของสหรัฐในปีนี้นะครับ และก็มีตัวเก๋าตัวแม่นะฮะเลย อย่างคนนี้เลยครับเดลาคูสจากโดมินิกัน สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับเธอคนนี้ตบหนักแล้วก็เป็นตัวแม่เลยนะครับ แมตช์นี้ต้องบอกเลยว่ามันมากๆและสูสีกันมากเลยนะครับ คือผลัดกันนำผลัดกันตามแต้มต่อแต้ม ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ เพราะว่ามีตัวแม่ทั้งสองทีมนะครับ ทางนั้นก็มีเดลาคูส ทางเราก็มีซานดิเอโกเนี่ยก็มีเจเจนุศราต้อมคำนะฮะ และสุดท้ายนะครับก็สรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นทางซานดิเอโกโมโจของเจเจนะครับ แพ้ครับ โอ้โห น่าเสียดาย แพ้กับทีมโอมาฮาซูเปอร์โนวาของเดลาคูสไปอย่างน่าเสียดายและสูสีแล้วนะครับ สองต่อสาม เซต สกอร์ตามนี้เลยครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และก็ สิบสองต่อสิบห้า นะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้ง ห้า เซตเนี่ยก็คือเกิน ยี่สิบ แต้มทั้งคู่เลยนะครับ สุดยอดมากๆ คือจะบอกว่าสูสีมากๆเลยนะครับในเกมในแมตช์นี้ล่าสุดนี้ครับ เดลาครูซนี่คือหยุดเธอไม่ได้จริงๆเลยนะครับ ตบไม่ยั้งมากๆ ตบหนักมากๆ ส่วนทางเจเจนี่คือจัดจังหวะสองก็มีนะครับ แล้วก็ท่าเซตสวยๆเนี่ยหลายช็อตมากๆครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูช็อตเด็ดครับ เล็กๆน้อยๆของเจเจนุศราต้อมคำในเกมในแมตช์นี้ครับ ที่ต้องบอกเลยว่าคนดูในสนามเนี่ย คนกองเชียร์นะครับ คืออึ้งกันมากเลยทีเดียว ตะลึงกับช็อตนี้ของเจเจนะครับ คือเซตท่าสวย และก็ยากท่ายากมากๆ แต่ว่าเพื่อนตีไม่ได้แต้มนะครับ แต่ว่ามาได้แต้มตอนบล็อกเอานะครับ โอ้โห คือท่ายากสวยๆ เดี๋ยวไปดูช็อตนี้จังหวะนี้ที่เจเจเซตลูกนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับจังหวะนี้เลยอ่ะ ทางโอมาฮาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมาครับ อ่ารับสวยนะครับ แล้วก็เจเจโอ้ย่อเซตครับ โอ้โห ดูอีกทีครับ ย่อเซตดู โอ้โห นะฮะหัวเสาก็ตีไปครับ โอ้เขารับได้นะฮะ เหนียวฮะ อ่าสวนมาครับ
เขาก็
เดลาคูสตบไป เจเจรับได้ครับ
ไป
ลิเบโรตั้งมาให้กับหัวเสาตีครับ อ่าเขาก็รับได้เหมือนเดิม ลิเบโรของเขาตีมาให้กับบีหลังครับ
ติดบล็อก
โอ้โห บล็อกใหญ่มากๆเลยสำหรับซานดิเอโกโมโจนะฮะ สำหรับจังหวะนี้ครับ
สำหรับ
โอ้โห เจเจนี่คือยิ้มกริ่มเลยนะครับ แล้วก็